เอ้ย แย่งกันเก็บขยะ ได้อะไรตัวเนอะ ทีมโลด
ผมได้แค่
เอาทีมโลดครับ
ผมได้แค่เนี้ย
เออเจ๋งอันนี้ขายได้นะ ไปใส่กระก้าครูทัศน์นะ เข้าใจไหมเนี่ย
ก็นี่
อันเนี้ย เออเธอรู้ใช่ไหมไหนขายได้ฮัก
นี่แล้วก็นี่
เออไหนขายได้ ไหนขายได้ไปใส่ถังขยะครูทัศน์นะเร็ว เอาไปใส่ในถังครูทัศน์เลยนะ อะ อะไรขายได้ให้ไปใส่ในถังขยะปหนึ่งนะ อย่างเช่นขวดน้ำเนี่ยขายได้ ไปใส่ถังขยะปหนึ่งเลย กระป๋องกระป๋องเนี่ยอะอะไรขายได้ไปใส่ถังขยะเลยไปเร็ว อะไรขายได้ไปใส่ถังขยะปหนึ่งเลยเนี่ย ขายได้ไปลูกไป ขายนู่นเอาไปทิ้งนู่น
อันนี้มันขายไม่ได้ขายได้แต่อันนี้
เออเนี่ยเอาไปเอาไปทิ้งไปทิ้งตรงนั้นมันขายได้ลูกมันขายได้นะพออะไรขายได้ใส่นี้เลยลูกโอ้ยทิ้งมาเบาวิชาพลเฮ้ยนี่เลยมานี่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 อะไรขายได้มาใส่นี่อะไรขายได้มาใส่นี่เออไหนเร็วเออ เออ มันขายได้ใส่นี่ลูกวางโลดวางโลดเฮ้ยเปิดเบาๆลูกเปิดเบาๆอะไรขายได้ใส่นี้ลูกขายไม่ได้ดูหนูมันขายไม่ได้หรอกรอน